รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
โอ้โห มีเรือรบ เรือพระที่นั่ง เรือจำลองเต็มไปหมดเลย
เออ เรือที่นี่เนี่ยในห้องนี้บางลำลุงก็เคยใช้ลุงก็เคยเห็นนะเอ๊ะเรือทั้งหมดนี้อาจารย์ไพฑูรย์เป็นคนต่อแล้วเป็นคนสร้างหรือเปล่า
ครับใช่ครับคือเรือเกือบทั้งหมดที่มีอยู่นี้ประมาณ200ลำเนี่ยนะครับคุณพ่อท่านเป็นคนต่อเกือบจะทั้งหมดทุกลำ
ลุงคะเราเห็นทางด้านโน้นนะคะมีเรือสำเภาไทยเรือสำเภาจีนแล้วเรือลำเล็กๆที่มีใบด้านหน้าเนี้ยค่ะเป็นเรือสำเภาด้วยหรือเปล่าคะ
ครับอันนี้เรียกว่าเรือฉลอมครับเป็นเรือประมงที่ใช้ใบใช้ตามหัวเมืองชายฝั่งทะเลนะครับ
เรือพื้นบ้านไทยมีหลายแบบรูปร่างหน้าตาก็ไม่เหมือนกันครับ
เรือเนี่ยนะครับเขาจะสร้างขึ้นตามภูมิปัญญาของช่างที่ต่อเรือนะครับอย่างเช่นเรือเข็มหรือเรือบดก็จะมีรูปร่างเล็กเพรียวเหมือนกับรถสปอร์ตเพื่อไปได้เร็วนะครับแต่ถ้าเป็นเรือที่ใช้บรรทุกค้าขายอย่างเช่นเรือสำปั้นก็จะหัวก็จะแบนกว่านะครับ แล้วก็เราก็มาใช้ในการ พาย เช่นขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟก็เรียกว่าเรือสำปั้นขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟหรือสำปั้นที่ ใช้รับส่งผู้โดยสารก็จะเรียกว่าเรือสำปั้นจ้างนะครับ
แล้วสำปั้นเนี่ยหมายถึงอะไรเหรอคะ
ครับคำว่าสำปั้นเนี่ยนะครับก็มี มาจากคำว่าซาปังหรือ ซัมปังซึ่งเป็นภาษาจีน เรือประเภทนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากสมัยรัชกาลที่2แต่เรือซาปังเดิมเนี่ยนะครับมี กระดานเพียง3แผ่นรูปร่างก็ไม่สวยงามรัชกาลที่2ท่านก็โปรดให้ เจ้าพระยาพระบรมมหาศรีสุริยวงศ์เนี่ยนะครับไปดัดแปลงเรือจากไม้กระดาน3แผ่นให้เป็นเรือ สำปั้นที่มีความอ่อนช้อยสวยงามต่อด้วยไม้กระดาน5แผ่นครับ
คนไทยเนี่ยเก่งมากเลยนะคะแค่เรือที่ทำจากไม้กระดาน3แผ่นเนี่ยสามารถที่จะมาดัดแปลงเป็นเรือสวยๆใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนะคะ
คุณลุงครับ ทำไมเรือที่ทำจากต้นไม้ทั้งต้นบรรทุกของหนักๆถึงลอยน้ำได้ล่ะครับ
อยากรู้ทำไมเรือลอยน้ำได้
เพราะว่าเรือเนี่ยนะครับทำมาจากไม้ทีนี้เราก็ต้องนึกถึงว่าไม้ที่มาต่อเรือเนี่ยนะครับ ไม้ท่อนหนึ่ง สมมุติว่ามีปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรนะครับเทียบกับน้ำซึ่งมีปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรเช่นกัน ก็จะหนักประมาณ 1,000 กิโลหรือ 1 ตัน แต่ถ้าหากว่าไม้เนี่ยนะครับมีน้ำหนักเบากว่าน้ำ1ตัน ไม้ชนิดนั้นก็จะลอยอยู่ในน้ำได้ ไม้บางประเภท ที่มีน้ำหนักเบามากๆเราก็จะนิยมเอามาทำเป็น ไม้ที่ต่อเรือ
หมายความว่าถ้าไม้มีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของน้ำแต่ถ้าน้ำหนักของไม้นั้นเบากว่าน้ำมันก็จะลอยน้ำ
ก็จะลอยน้ำ
โอ้
ครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่า ถ้าลำพังท่อนไม้อย่างเดียวเนี่ยนะครับมาลอยน้ำเวลาคนลงไปไม้ก็คงจะจมนะครับมนุษย์เราก็รู้จักการขุดเอาไส้ในของไม้ออกให้มีที่ว่างสำหรับที่คนจะไปนั่งอยู่ในเรือ
ตกลงปริมาตรนั้นก็เลยเบาขึ้นอีก
ก็จะเบาขึ้นอีกเราก็จะไปนั่งในเรือได้หรือเอาสัมภาระใส่ไปในเรือได้นะ
โอ้
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
คุณลุงกนกคะดาวทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีธนาคารลอยน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังมีเรือของธนาคารออมสินเหลืออยู่หนึ่งลำใช้ในคลองบางกอกน้อยเรียกว่าเรือออมสินสาขาปากคลองตลาดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
นี่ค่ะ
เออ